ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมต้องขอบคุณ FC ที่เช่าบูชาพระเครื่องและเหรียญสำคัญทุกรายการของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ และก็ FC ที่แชร์นะครับ กดแชร์ กดวิว take review แล้ว take Subscribe นะครับ ตอนนี้ทำให้ยอดกดติดตามหรือ Subscribe เพิ่มเป็น 13,000 กว่าท่านแล้วนะครับ และก็มียอดดูที่ 2 ล้านกว่า ยอดวิวนะครับผมให้ชมเหรียญสำคัญรายการนี้ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นเหรียญหมุนเวียนที่ FC ทราบดีอยู่แล้วว่าเป็นเหรียญใดนะครับ เหรียญนี้ด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรี ครึ่งพระองค์ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญ FC สังเกตดูแสงเงาที่สะท้อนนะครับ เห็นโลหะสวยมากๆนะครับจารึกข้อความภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 นะครับ ตรงของพระบรมรูปนั้นยกตัวขึ้นอยู่เหนือขอบ นะครับ วงกลมด้านในของไส้เหรียญนะครับ ผมพลิกไปที่ ด้านนอกนะครับ มีพันเฟือง ถี่สลับเรียบนะครับ แล้วก็ ผมพลิกไปด้านหลังที่เป็นโฟกัสสำคัญคือรูปพระปราง วัดอรุณราชวรารามริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ แล้วก็มีก้อนเมฆด้านบนเจดีย์หรือพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับจารึกข้อความประเทศไทยและมีจุดอยู่ 4 จุดแทนการมองเห็นผู้พิการนะครับจารึกข้อความพศ 2545 10 บาท เหรียญ 10 บาท ปี 45 เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากอีกหนึ่งชนิดราคาเหรียญ เพราะเป็นเหรียญที่มีความคมชัดเข้มขลังด้วยพระบารมี และค่อนข้างที่จะหายากผมไม่ต้องอธิบายรายละเอียดมากนะครับ เพราะเป็นเหรียญแท้ๆที่คมชัดงดงามมากๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ